อู้แต่เกมมันมืดมากเลยอะปาล์ม
<chuckles> แต่สำหรับเรามันไม่มืดเลยนะ
อ๋อปาล์มปรับวันนั้นนะปาล์มปรับวันนั้นนะ
<laughs> ไบเนตสุดเลยอะ
ไบเนี่ยสุดแต่เราคือยังไงจอเรามันเป็นจอ VA อะปาล์มมันเป็นแบบจอที่เวลามืดมันจะเฮ้ยคนป่ามาแล้วคนป่ามาแล้วโอ้ย คุณผู้ชมคงจะสงสัยกันใช่ไหมครับว่าทำไมไอ้หมอนี่ถึงมาอยู่ในป่าได้ทั้งที่ตอนที่แล้วมันอยู่ในเรือไม่ใช่เหรอนั่นก็เพราะว่าผมลืมโอนไฟล์นั่นเองครับ <laughs> คือได้คอมใหม่มาครับแล้วลืมโอนไฟล์ขอโทษด้วยนะครับก็โง่เองนะครับลืมยัดนะครับ
<chuckles> แล้วเรายังไม่เข้าไปเลยเนี่ยรอแป๊บกดเราว่าไกลละ
แล้วแบบ โอ้ดี หูภาพโคตรสวยอ่ะอุ้ยโอ้โหภาพโคตรสวยอุ้ย
โอ้ลุกขึ้นยืน อุ้ย ภาพโคตรกาก
<laughs>
<laughs>
เหมือนสมัยเราเล่นมาก่อนไอ้ปั๊มยังไงมาแล้ว
ไหนไหนมันจะโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ้า
อุ้ยเรามีธนูอยู่
เฮ้ยทำไมมันเดินจมต้นไม้วะ
เอ้า
What?
เอาไปไหนแล้ววะ
มันหายไปแล้ว
เฮ้ยเสียงอ่ะ เกมมันมืดมากเลย
มีหมูอยู่ใกล้
เอางั้นกินหมูแล้วกัน
ๆว่ามันไม่เดิน เอ้าคนป่ามันหายไปไหนแล้ววะ
<laughs> นั่นดิเกมไอ้ปั๊มถ้าปั๊มเจอหินใหญ่เดี๋ยวบอกเรานะเดี๋ยวเราจะสอนครับ
ได้
เราไปลองเล่นมานิดๆหน่อยๆละ เฮ้ย
เฮ้ย
ธนูติดตรงนี้วะ จะว่าไปเรามาอยู่ตรงนี้ได้ไงแหละ จะว่าไปเราก็ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะ
นั่นน่ะเด็ เอ ในกระเป๋าโอ้โหเปิดมาไม่โคตรอุ่นใจอะในกระเป๋าแม่งมีแต่ยา <chuckles>
<laughs> ตรึม
แม่งโคตรเยอะ
เฮ้ยปามาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้า
เบอร์ใช่ไหม เออ
แล้วมันก็ไปแล้ว เฮ้ยกูมาแล้วเพื่อนไม่ต้องกลัวเอ้าเฮ้ย เอ้วะเอามันเนื้อมันเอาบุกเงี้ย What the fuck
ยิงแม่งเลยอื้อ
เฮ้ยยิงตูดมันเอ้ยยิง มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเข้ามาทำไมเฮ้ย
เฮ้ยหยุดโอ้ยทำไมเราว่าวะไม่ได้เล่นนาน
แทงเลย
ว่า โกงตูดไป ปั๊มมีเชือกไหม
มี
โอเค ปั๊มกดคลิกขวาที่ไอหินใหญ่อ่ะ
คลิกขวาหินใหญ่
ปั๊มกดประดิษฐ์นะ
อ่าฮะ
แล้วมันก็ใช้กิ่งไม้ยาวอันหนึ่งเว้ย
กิ่งไม้ยาวอันหนึ่ง
แล้วก็เชือก
แล้ว
ปั๊มจะได้ขวานหินหนักเว้ยอันเบลเลอร์เลยอะปั๊ม
เชือกเหรอ เฮ้ย
เป็นไง อันเบลเลอร์อะ
เฮ้ยเชี่ย
แต่ว่าไอ้นี่จะใช้
เฮ้ย
stamina เยอะมากเลยเว้ย
ใช่เหรอไหนลองดูดิเฮ้ยลองดิต้นมะพร้าว ยี่ ยี่
แต่
เอา
มันจะเหนื่อยเลยมันจะเหนื่อย
โอ้ย <chuckles>
<laughs>
เราตัดต่อที่ stamina เราหมดเลย
เสียงแบบ เสียงอะ
เฮ้ย
<laughs>
แม่งตัดทีเดียวหมดเลย
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีไว้ทำไมคือมันรู้สึกใช้ไม่คุ้ม เฮ้ย เฮ้ย
โอ้แล้วว่ามันจะคุ้มก็ต่อเมื่อแบบเรา stamina แบบเราเต็มๆอ่ะเราว่านะ
เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันดียังไง
<chuckles> แต่มันเท่ว่ะเราชอบแล้วว่ามันจะแรงน่าดูเฮ้ยเอ้ย
เออน่าจะแรงเลยแบบฟันหัวแบะเลยอะเฮ้ยเอาแม่งดิ เฮ้ยใกล้ไปเปล่า
อืม
ว้าว เฮ้ยเซียน ไม่ได้เล่นนานนะยังเซียนอยู่เลย
<chuckles> <chuckles> 41คือข้างบนใช่ไหม37 คือข้างล่าง
กด F แป๊บ 41 W อ่ะ
โอเค
W คือ West อ่ะ
อ๋อ
S คือ South อ่ะก็กดแผนที่มันจะเป็น W คือด้านซ้าย South คือด้านล่างอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
เหมือน West Blue ไง
โอเคโอเครู้
East Blue อยู่ตะวันออกไง
<chuckles> ทะเลอิสบู
เออใช่ East Blue
แล้วอิสมันนะ
<laughs> East มันคืออะไรอ่ะ
<laughs>
<laughs> จู่ๆก็พูด
บ้านเกิดเกรฟูบัสเตอร์ไง
อ๋อ East มันนะ
เออใช่
ถ้า If มันนะ
<chuckles> แล้วอิปโป้อะ <chuckles>
<laughs> มีกี่ if ไปเนี่ยเดี๋ยวได้ขึ้นรูป
เฮ้ยมิวมิวคนพาเต็มเลย
มีกี่ if เฮ้ยอะไรอะไรอย่าพึ่งแป๊บนึงตัวหนักตัวหนัก
<chuckles> อุ้ยมันเดินมาเป็นบอยแบนด์เลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาตรุมเลยเอ้ย เปิดก่อนได้เปรียบนี่
เฮ้ยเอ้ยเอาเพื่อนมึงหนีไปไหน
เออรีบไปไหนกลัวพี่เหรอ
<chuckles> เรียงตัวเลยเว้ย
เออยังแม่นอยู่ยังแม่นอยู่มันทำไมเก็บลูกธนูไม่ได้
อืม
<laughs> อ๋อไม่ชอบใช่ไหม
ไม่ชอบเลยทิ้งเลยอืม
<laughs> ลิง
เฮ้ยไอเห็ดนี่อะไรนะเห็ดไม่ทราบชื่ออันเนี้ยจริงๆแล้วมันได้แล้ววะ
เห็ด ไหนอะอ๋ออันนี้เห็ดใหม่นี่ไม่รู้กินได้เปล่าลองกินดูไหม
แล้ว เออ โอ้ ระดับน้ำในร่างกาย-40
อ๋อ
คาร์โบไฮเดรต3พลังงานเป็นไข้ด้วย
แสดงมันแห้งมันแห้งใช่ไหม
โอ้มันแห้ง
เออเดี๋ยวลอง
แย่ละ <chuckles>
อ๋อเนี่ยเราเคยกินแล้วเนี่ยเฮ้ยมันลดไข้ไม่ใช่เหรอ
เออ เออมันลดไข้แต่ว่ามันเอาน้ำเราไปหมดเลยอะ
อ๋อมันคือ อ๋อก็คือน้ำลดเพิ่มพลังแล้วก็ลดไข้ว่ะ ก็คือเก็บไปได้ก่อนโอเคโอเค
เฮ้ยบิวเรากลับมาจุดเกิดเราอะ <chuckles>
<laughs> เอาเฮ้ย เอาที่นอนก็มีตรงนี้นี่หว่า
แย่แล้ว มี3ตัว อุ้ยทัวร์ดรอป
เฮ้ย เราเอา เป่าตัวไหน
เอาตัวกลางเลยแหละ
งั้นเราตัวซ้าย
โอ้โหอย่าละ
ตายหาละ กันเรายิงตัวกลางเอา
อย่า เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเราลองอาวุธใหม่อาวุธใหม่
ไอ้หนู เฮ้ยอาวุธไป
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยมันยิงเรามันยิงเรา
ยิงเพื่อนกูเออ
เฮ้ยเสือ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 
โอ้ยมึงมาจากไหนมึงมาจากไหน
ไอเสือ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 
อืออือ
เฮ้ย
อือเฮ้ย
เฮ้ยกูตบเสือกูตบเสือเฮ้ย ตบเสือตบเสือ
อยากเข้ามาอยากเข้ามานะเว้ย <chuckles>
เฮ้ยปั๊มจะตายหรอกเดี๋ยวก็ตายหรอก
เสือเสือ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเข้ามา
มาใส่เสือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มีอาวุธไม่มีอาวุธเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
หัวเสือเสือตาย
แข็งเลย
เอาอาวุธมาอาวุธมายังมีศัตรูอยู่
มึงตัวอีกตัว ยิงอะไร
มึงกล้าดีไง เอา หอกเราไปไหนแล้ววะไม่ตัวบิดเลยไม่ตัวบิดเลย
<laughs> <laughs> ไอ้เหี้ยมาจากไหนเนี่ย
ไม่ตัวบิดเลยอะเฮ้ยแล้วปลาหอกเราปิวไปไหนแล้ววะ
<laughs> ไม่มาเอาหอกใหม่นี่มา
เขาเรียกว่าอะไรมันปั๊มยิงมันตายพอดีแล้วหอกเราปิวเลยแล้วมันตัวมันงอ
<laughs>
โอ้โห
เฮ้ยไม่ตัวแล้วไม่ตัว
อะไร ไหน
<laughs> นี่เดินอยู่เนี่ยสองตัวเนี่ยมึงมาทำไม
เฮ้ยมาสาม
โอ้ยมาสามเลยอยู่ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยไอ้นี่มันยิงหนูนี่กูยิงมึงก่อน ยิงก่อนที่มึงจะยิงโอเคมันตายหาไปละ
เฮ้ยธนู อืม
เฮ้ยไอ้นี่ยืนหัวโด เฮ้ยปาหอก
ทำอะไร
แม่ง
เฮ้ย
กำจัดได้หมดเลยวะ
กูดีนะพวกเราใส่เกาะไม่งั้นเราน่าจะไม่รอดแต่ช็อตเมื่อกี้
ใช่ เออโอ้โหแม่งมีเสือมีอะไรอะ
<laughs> แม่งมาจากไหนก็ไม่รู้อะ
เออมันมาจากไหนก็ไม่รู้อะมันมา jump scare ปาล์มอะกูเสือตัวโคตรใหญ่อะ
เออตัวมันใหญ่มากอะแร่เลย
เฮ้ยเออพอปรับสุดเสือมันก็ดู
เสือจากวน
detail ดีอยู่นะ
<laughs> แต่มันจะเห็นเสือเราแม่งแบบ <laughs>
<laughs> เออ
เสือเราไม่ยังเชี่ย
เสือที่เราปรับ low กันอะตอนเล่นเมื่อก่อน เฮ้ยเดี๋ยวทำอาหารเลยไหม
เอาเลยเอาตรงนี้แหละ
เนื้อแมวใหญ่เราต้องสร้างในบ้านอะ